ยอดเยี่ยมครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ยังไม่จบนะฮะยังไม่จบครับยังมีอีกครับ
ชีวิตนี้เคยมีเพื่อนเตือนใจ จากไป คนใด จงกลับมา เพื่อนเอ๋ยเคยอยู่ คู่เคียงหูเรา พวกเรา ห่วงรักเพื่อนยายังเฝ้าคอย
ในพระคุณของทรงธรรมครูอาจารย์ศิษย์กมา พระคุณจะรดฟ้า สิ่งนี้ ไม่ห่าง ท่านยังห่วงหา เมตตา สีพระ ฉันนำให้ก้าวไป
ชีวิตนี้ถ้าไม่มี คงจะการมั่นคงไม่พักพังไม่เสื่อมคลาย การงานชอบเพียง ห่างกันแค่ไ
ในพระคุณขององค์ท่านครูอาจารย์ที่ประมาณพระคุณตลอดกาล
ที่การใจหา ท่านยังห่วงหา เมตตา ติดรัก ชักนำให้ก้าวไกล ชีวิตไม่สิ้นคงจะกันมั่นคงไปตามทางไม่เสื่อมคลาย ต่างกันก็เพียง ห่างกันแค่กายไม่สลายสัมพันธ์ยังมั่นคง ต่างกันก็เพียงห่างกันแค่กายไม่สลายสัมพันธ์ยังมั่นคง
ห้าหกเจ็ดแปด
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงที่สองด้วยนะครับโอ้จบไปได้อย่างสวยงามอลังการนะครับขอบคุณสำหรับอาจารย์สมศรีด้วยนะครับและขอบคุณสำหรับในส่วนของนักเรียนทุกๆคนนะครับที่ได้ร่วมในการชุดนี้ ขอบคุณในความมุ่งมั่นนะในความอดทนของนักเรียนทุกๆคนนะครับ นะครับชุดต่อไปชุดที่สามเตรียมตัวรอได้เลยนะครับ และในระหว่างนี้นะครับทางโรงเรียนของเรานะครับซึ่งปีนี้โอกาสในเนื่องในโอกาสครบรอบห้าสิบปีนะครับก็อยากจะขอในส่วนของการสนับสนุนนะครับจากพ่อแม่ผู้ปกครองพี่น้องทุกๆคนครับขอให้ ร่วมด้วยช่วยกันนะส่งเสริมโรงเรียนของเรานะครับซึ่งปีนี้โรงเรียนของเราก็จะมีการจำหน่ายเสื้อศิษย์เก่านะครับในราคาตัวละสามร้อยบาทนะครับ